เชิญค่ะ เชิญด้านในก่อนเลยนะคะ
กลิ่นมันก็จะต่างกันนิดนึง
เริ่มชัด
ใช่ทีนี้
ไปไหนของเขา อยู่ไหนเนี่ย
อ้าวมาอีกแล้วคุณไหนคุณไหนมาอีกแล้ว
คุณไหนอะไรพี่ชม ชื่อพี่ลึก
ก็เราอะสิจะใครซะอีกพอผัวหาอย่างนี้ทั้งทีอะฮะลอกแรกลอกแรกอยู่ไหนที่ไหนอะไรไหน เฮ้ยนี่ แต่งงานมาทางขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้จักนิสัยกันอีกเหรอ
ก็เขาไม่ชอบบอกจริงๆนี่ อยู่ที่ไหนก็ไม่บอก อยู่กับใครก็ไม่บอก ตรงไหนก็ไม่บอก จะกลับกี่โมงก็ไม่บอก คืนก่อนหายไปตั้งครึ่งค่อนคืน เราโมโหแทบแย่
มันกลับไหมอ่ะ
ก็กลับนั่นแหละ
ก็ผู้ชายก็อย่างนี้แหละปล่อยมันบ้างๆเหอะให้มันไปไหนมาไหนบ้างไหมถ้ามันยังกลับบ้านอยู่อ่ะ
พี่ชม
นี่ก็เป็นคุณไหนคุณไหนอยู่ไหนไปไหนแล้วก็เป็นยายแก่เฝ้าบ้านอย่างเงี้ยเอามา
พี่ชม พอเลย พอแล้ว
ไหนเอ้ย พอได้แล้ว รับแขก
เฮ้ย
ฉันบอกให้แกหยุดร้อง ฉันบอกให้แกหยุดหยุดร้อง หยุดร้อง บ้า
ทำกับเราอย่างนี้ได้ยังไง
บ้า บ้าทั้งแม่ทั้งลูกทั้งบ้าทั้งแม่ทั้งลูก บ้าลูกจิตลูก จิตแม่ก็บ้าลูกก็ไม่
ถ้าเสร็จแล้วโทรบอกผมเลยนะ เดี๋ยวผมมารับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ โทษครับ ผม ขอโทษครับผมไม่ทันระวัง ซุ่มซ่ามมากเลยครับ เดี๋ยวครับ คุณครับ
ชาติคะ คุณอยู่ไหนคะเนี่ย เขาจะถ่ายรูปรวมกันแล้วนะคะ พี่ชมถามหาด้วย
โอเค
ปลิว เคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธารอาบรักที่ผิดหวัง ในตัวเธอ หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว